โอ้โห
ครับเชิญเชิญ
นี่ชั้นเท่าไหร่นะสาม
สามครับ
สามโอ้โห นี่มีตู้อบบอนบนตึกด้วยนะฮะโอ้โห
<laughs> ครับ
แต่ดูแล้วสัดส่วนมันดูดูแปลกตาจากที่เราเคยเห็นเออมันสูงกว่า
แปลกตาใช่ไหม
แล้วก็แคบกว่า
สูงกว่า
อันนี้เพราะอะไร
คือผมทำตามพื้นที่หนึ่ง
อ่าอืม
ผมก็จะทำแบบว่าให้มันเดินสะดวกเหมือนเหมือนเราอยู่บ้านปกติเรา
อืม
สังเกตการทำตู้ฮะแบบโบราณ
ดูตู้
อืมอืมอืมอันนี้แบบโบราณเลยเหรอครับคือขุดลงไปในดิน
แบบโบราณนะฮะ ขุดไปในดิน
ข้อดีก็คือความชื้นของเขาเขา
อืม
ความชื้นก็ดี
จะได้
ติดดอก
บางต้นเบิ้ลสองสามอย่างเงี้ย
จะติด
เออว่ะ
สองดอก
ทั้งปี
เนี่ยสองดอก
โอ้โห
ตัวนี้
ดูความพิเศษ
มันจะเป็นไม้สามมิติ
ดูความพิเศษ
พอได้แล้วถ้าเจอน้ำไปอีกรูปแบบเนี่ย
ตกใจ อ๋อเหรอฮะแล้วถ้าอย่างเงี้ยสมมุติว่าเราเอาไปแล้วเราใจร้อนอ่ะเราไปผ่าเนี่ยเขาขึ้นไหมหรือว่าไม่ควรอายุยังน้อยอยู่
อันนี้เป็นเมืองหนองคายครับ
เมืองหนองคาย
อันนี้ลูกไม้ครับ
ลูกไม้ลูกไม้ก็สวย
จะเป็นคนชอบเก็บ
คิดจะเลี้ยงบอนสีเนี่ย
อืม
ก็มีความคิดว่าบอนสีเนี่ยมันจดทะเบียนได้มันอะไรได้ก็อยากจะให้มีต้นไม้สักต้นหนึ่งที่เป็นต้นแรกเป็นชื่อของภรรยาผม
อืม อืม คนที่เรารักที่สุด
ครับ
อยู่ตรงนี้ด้วยนะฮะ
ครับเนี่ยฮะอมพร
<laughs> สวัสดีครับอัมพรอันนี้คือทุ่งสำริดที่แบบตั้งใจจะไปจดชื่อเป็นทุ่งสำริด
ใช่ใช่ครับ
อันนี้คือยังไม่มีชื่อเป็นลูกไม้เหมือนกันอยู่อยู่นี่
ใช่
ครับ
อสงไขยอันนี้อ่ะ
อันนี้รักเอ่ยรักเอ่ย
<laughs> ด้านหลัง รักเอ่ยรักเอ่ยไม่ใช่
อันนี้แสนรัก
อ๋อแสนรักอ๋อแสนรักแสนรักของที่นี่ไง
ครับแสนรัก จงไข้ควรนะฮะแจ้อ่าใช่ใช่นี่แสนรักฮะ
จงใคร่ครวญ ให้ดี
ฮะ
หัวใจโอ้มีคน
<laughs>
มีคนแก้ด้วยสวยงามสวยงามสวยงามอัน
ฮะ
อ่านี่คู่เด็ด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 คู่นี้ที่นี่เราขายอยู่
นี้โอ้โห ใหญ่มาก โอ้ยใหญ่จริงๆโอ้โห
เพชร เพชรนาคีมณีนาคิน
อ๋ออันนี้อันนี้แม่นาคีวันนี้นากินใหญ่มากใหญ่จริงแล้วทำไมเขาให้เกียรติเราเรียกเราด็อกเตอร์
อ่า
ผมเป็นคนคิดจะไม่ค่อยเหมือนเขาเท่าไหร่
อืม
จะเอาในแนวทางของพ่อหลวงที่บอกไว้ว่าช่างหัวมัน ตอนนี้พอมาปลูกดูตอนนี้ผมก็เลยรู้ว่า องุ่นไม่ชอบดินสมบูรณ์ แต่เราไม่ใช้สารเคมีตอนนี้
พอไม่ได้ใช้สารเคมีเนี่ยเรากินได้เลยโดยที่ไม่ต้องล้างก็ได้ใช่ไหม
ครับ ตัวนี้ก็จะเป็นปุ๋ยหมัก
อืม
หมักน้ำ อันนี้จะเป็นผลไม้ ตัวนี้ก็จะเป็นขี้ค้างคาว
โอ้โห
ตรงนี้ก็จะเป็นปลาแซลมอนสองถัง
แล้วมันใสๆเพราะอะไร
ใส่ได้คืออาหารมันได้เต็มที่ ใส่ปุ๋ยคุณจะใส่ไปยังไงก็ไม่งาม
อืม
ถ้าคุณไม่ใส่ใจ
หกครั้งที่ผ่านมาที่ล้มเหลวที่ความรู้สึกของพี่ว่าล้มเหลวเนี่ย
หกครั้ง ฮะ นี่สามล้านที่ว่าแม่บ้านจะคิดฆ่าตัวตาย
ไม้เด็ด